สวัสดีจ้า ช่องครัวเนย มื้อนี้เนยพามาซื้อกินจ้า คือเก่าจ้า ข้างบ้านเลย ยังก็มีแม่โชค อันนั้นลาบก้อยจ้า อาหารตามสั่ง ก๋วยเตี๋ยว ข้าวมันไก่ มีครบทุกอย่างจ้า
ครบเรื่องอาหารเลยติ
แล้วก็เป็นร้านยายสานะแม่
จ้า
เพิ่นเลยมาเสาเฮ็ดต่อจ้า
ไก่ย่างส้มตำผมเป็น
พอดีเนยก็สิมาสั่งจ้า มันใกล้บ้านเนาะแม่เย็ด
แม่น
มันก็สิสั่งเป็นเมนูตำบ่แม่เย็ด เพราะว่าน้องเนยก็ไปซื้อก๋วยเตี๋ยวแล้วจ้า แซ่บๆ
ลึกๆ นะคะติ
ไปแวะพระทางสามหมอ บ่มีแวะทางเนาะ สามไส้สามหมอจ้า อย่าลืมมาแวะร้านนี้จ้า แซ่บ น้องเนยบอกจ้า น้องเนยกินมื้อวานนี่ เอาหยังมาเฮ็ด
ตำหยังเลย
เฮ็ดตำหยังแน่จ้า
ตำปูนี่แหละ ธรรมดาแซ่บๆ นั่นเลย
โอ้ มีแต่ตำลาวแบบนี้ซื้อก่อน
บ่ จ้ะ เอาไหนก็เอา
จ้า
เอาดวงแม่ค้าละ
เพิ่นแม่ค้ามาตำเลยจ้า
ไม่กินเฮียนจ้ะ
บ้านจ้า เฮ้ย
เอามาไปเลย
มาเฮียนข้างๆ เจ้าบ่อยู่ก็มาอยู่นำข่อยเลย
เป็นไงแม่เย็ด
สวัสดีจ้า สวัสดีปีใหม่
จ้า พอดีเปิดใส่ปีใหม่พอดี จ้า แม่เย็ด
ใส่ปีใหม่พอดี
ตอนแรกก็สิมาตำบักพริกจ้า ใส่กระเทียม จากนั้นสิเฮ็ดอยู่เฮียนเลยมาถ่ายอยู่ร้านจ้า เพราะว่าอยู่ใกล้
หมานะ
จ้า บัดนี้ก็เอาน้ำตาลปี๊บใส่จ้า บ้านเฮาใส่เป็นน้ำตาลทรายแม่นเนาะ
แม่น อันนี้แม่ค้าเนาะ <laughs> ก็แซ่บ
หมายถึงว่าแม่เอาไปจ้า ตำเครื่องกันวะ
แม่ค้าก็ได้
มื้อนี้แม่เบิ่งสูตรได้มีแม่ตำกินอยู่บ้านจ้า แต่ใส่มะเขือเทศจ้า แนวเนยมักเลยมะเขือเทศนี่ส้มๆ คือไทยนี่แม่ได้ดูบัดที่นี่ จ้า เพราะว่ามันอยู่ใกล้ร้านเนาะ
แม่น อยู่ใกล้ อยากหยังก็มาถ่ายเบิ่งเลย
หลายเมนูแน่มีเฮ็ดใหม่ยังบ่ได้มาถ่ายบ่ล่ะ
จ้า
ลงยูทูบบ่
แม่น
จ้า
เฮ็ดสิ 2 ปีบ่ได้เงินเดือนอยู่ก็ยังว่า <laughs> โฆษณาแต่เขา
แต่บางคนก็มักเบิ่งอันอาหารเนาะ
จ้า
ต่อไปก็ใส่น้ำปลาร้าจ้า ใส่ลงไปเลย มันก็หอมแท้ล่ะแม่ น้ำปลาร้าไหม
จ้า
ข้นๆ จ้า บัดนี้ค่ะ โอ้ ในไก่เบิ่งร้านจักหน่อยจ้า บัดทีนี้ โอ้ แม่เย็นแม่ อัน คือจังเพิ่นสิมาขายบางร้านก๋วยเตี๋ยวปกติยังสามารถขายเนาะ นี่จ้า มีตกแต่งดอกไม้ต้นไม้พร้อมจ้า จ้า โอ้ กินร้านได้มีแม่ อีเดมีแม่ป้าย อีเดแม่ป้าย เพิ่งเห็นป้ายจ้า
กินร้านบ่ได้ละ อีน้องฟางอยู่หน้าบ้านผู้เดียว เดี๋ยวมันแล่นนั่นเดี๋ยวซองเบิ่งอยู่
โอ้ย มีหลากหลายอย่าง
โอ้ หลายอย่าง ตำลาว ตำไทย ตำแตง ตำซั่ว ตำมั่ว ตำปลา ตำกุ้งสด
จ้า โอ้ จะได้ไปซื้อแล้วแม่ไปกินมาที่นี่ นี่จ้า เมนูปกติเราจะเฮ็ดเองเนาะ พวกตำกุ้งสด ตำหยังจ้า
ข้าวมันไก่ธรรมดา 40 50
จ้า ต่อไปก็มาเบิ่งตำบักหุ่งกันต่อเลยพุ่นน่ะ เป็นอันนะคือยิ้มมีความสุขเลย
ปีใหม่เนาะ
จ้าเราไปกะเอาเส้นบักหุ่งใส่เลยจ้าฟันๆเลย เนี่ยแซ่บเลยมีเย็ด
ด่วนๆนะคะด่วนๆ
ปลาแดกแซ่บโอเคเลยเนาะ ปลาแดกผงชูรสได้หลายจังเลย
เออว่ามีลืมเนี่ยขนาดว่าได้ใส่ผงชูรสอยู่นี่
แนวอีแม่มันมักได้ส่งซื้อรถ
บ่ทันใส่เลยยังนัวอยู่
เออปลาแดกมันแซ่บมันปลาแดกอะติ
จ้า จ้าแล้วไปก็เอาผงชูรสใส่จ้า
นั่นไหม
คนเลยบัดทีนี้
มันต่ำคนเลย
เอาก็คนตัวเนาะตำเนาะแบบคลุกเคล้าอะไรมาเย็ด
น้ำลายแตกเราเห็นต่ำโมงย้ำไหน
อีบ่
อื้อหือ
มักส้มอีกบ่
ตรงมีชิมจังหน่อยมีอยากชิมเลย
เอาเลย
ว่ามันพอดีแล้วล่ะ
พอดีไม่ขาดเอาโลด ขาดเนาะขาดอีปูเนาะเจ้าแม่
แม่นอยู่
มันสิแซ่บต่างกันเถอะเด้
แม่นอยู่
หอมอีปูแม่น
ตำปูปลาร้าดิ
มันบ่ทันครบหาอยู่ตลาดก็บ่มีหยังเลย
อืม บ่ เดี๋ยวดองมาขายให้คือว่า
ต้อง อีกหน่อยหนึ่งจ้ะ
บ่ได้ไปสอนอยู่
มีข้าวปุ้นบ่จ้า
ข้าวปุ้นก็ยังว่ามื้อนี้อั่น
อ๋อ
ได้ไปแต่ฮอดตลาด
จ้า
มื้ออื่นบ่เด้อเขาสิเอามันคือน้อยแท้ล่ะคือน้อยเนาะ
เนาะ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เอ้า
ย้านบ่กินวะ
เอาบ่คือเฮาฝันบ่คือเฮาอยู่ใจเนาะ
นี่ค่ะมือใหม่ได้แม่จ้าคลุกไม่ก็ได้ ไปต่อจ้าบัดทีนี้ ในขณะที่รอแม่ค้าเพิ่นตำเพิ่มอีกครกหนึงจ้านี่ก็จะพามาเบิ่งเมนูเพิ่มจ้า
เอาไปกินเฮียน ข่อยมีหลานผู้หนึงอยู่หั่น จ้า
หนูเดี๋ยวบ่พอได้มีแม่เฮา
เอาต้มน้ำจ้า ต้มขม
นี่ ต้มขมต้มแซ่บจ้าอีกเมนูหนึงจ้านี่ก็สิได้ไปกินอยู่บ้านได้อจ้าบัดทีนี้
ต้มแซ่บ
โอ้โห เว้ย
เฮ้ยเจ้าทิน
มาแม่ค่ะแม่ตัวนี้เดี๋ยวเจ้าทินมาแม่ จ้า
ฮัลโหล
สวัสดีจ้ามาจ้ากินกันบัดนี้จ้า
สวัสดีปีใหม่จ้า
ตอนแรกให้ตำบักหุ่งจ้าไปซื้อตำบักหุ่งพุ่นน่ะเขาเลยเพิ่มให้อู้พุ่นน่ะแม่สีสันงาม
ไปไทยแต่ตำเอาอยู่ร้านเลยจ้า
ๆมาจ้ากินกันจ้า โอ้ เอาไปกับนี่เปลี่ยนเมนูเพิ่มจ้า
โอ้
ว่าเดี๋ยวมันก็สิเดี๋ยวโพดหน่อยโพดเนาะ
อุ้ย แม่นต้มขมจ้า
ก็เลยเอาต้มแซ่บว่าต้มขมแม่นี่
ต้มขมมันนี่ลูก
ต้มขมเนาะ
เอาหมูฟ้างคือกินตำบักหุ่งแล้วก็กินต้ม
เอาแต่กองฟ้าขึ้นมากันนั้นเนาะ ชิมต้มก่อนจ้ะอย่างแรก
เอาใส่ซ้อนห่อหนึ่งเลยลูก
เด้
โอ้
นี่ไม่สามารถพอดี
โอ้มีซ้อนกัน
แล้วในชิมต้มก่อนเลยกับเขา
เดี๋ยวบีมาน้ำให้ขวดหนึ่ง
แซ่บจ้ะ ให้มั้งเนาะ
ขมสะใจเลยมัน
แถมอะไรพร้อมอะไรอย่างเรื่องก็มีแบบ
ห่อนเด้อน้องป่า
เอิ้นกันแบบบีบ่นะ
บีจ้ะ
เป็นอย่างมาคุ้มคักจ้าเลยแถมบีเลย
อืม ฟังถึงตำบักหุ่งบ่วะ
ครับ
เฮ้อ
มาจากตำบักหุ่งบัดนี้เดี๋ยวชิมเบิ่งจ้า อืม น่ะ ครับอยู่
จับลูก
แม่แซ่บแซ่บ
ปลาแดกมันสิแซ่บพี่เอาเบิ่งเนาะ
อืม
มันเสือ
นี่น้ำตาลปิดพอดีอย่างนี้นะ ก็ได้ตามไม่แม่สนแซ่บจ้า
น้ำตาลปี๊บก็แซ่บกว่าน้ำตาลทรายอยู่แล้วเนาะ
ร้านขายดีเสียเนาะ
อืม
แซ่บเนี่ยตำบักหุ่ง
ทางถึงบ่ เอ้า แม่นบ่ให้กินอันนี้กินอันนี้
อืมแซ่บอีหลีแม่
นะ
แซ่บทุกอย่างจ้ะมื้อนี้
หน่อยจะความมาแล้ว
ว่าอุดหนุนร้านเปิดใหม่จ้ะแล้วว่าแซ่บ
สิไปลองกินครบปสุอย่างมันนะ
อือหือ
<laughs> ลองมือละอย่างน่าได้ไป
มื้อนี้สองเมนูนี่เป็น100พอดีจ้ะ อันนี้ก็ต้มแซ่บต้มขมบ่มีแบบ 60
ต้มขม
ตำบักหุ่งกับ ตำบักหุ่ง40เป็น100พอดีบ่มีเย็ด
แม่น
เป๊ะๆจ้ะ
อันนี้60อันนี้40
อืม เข้ากันพอดีพอดีแม่มื้อนี้
ต้มเปื่อยๆเนาะ
มัน
คือกันเลยก็ตำหุ่ง
มันจะเป็นต้มจะดึกมาอย่างเลยเปื่อยๆดีอยู่ อืม เป็นผมนะ
อืม
มาจากกินข้าวเที่ยงข้าวบ้านกันจ้านี่
ฟังจำเป็นแท้
อยากกินแท่งข้าวเลี้ยงอยู่แม่ง
ฟังไปเอาจารย์มาอีกบ่
อืม อืม อันนี้ฟังอะไรมา
ไปเอาจารย์ไป
อันนี้ฟัง อืมเอา
อืม
เว้นซาเลมีมานี่ จ้า
แต่สิกินได้ลูก กินได้ลูก กินอันมาเท้าให้
อืม บ่บอกเลยแม่อะไรกินแซ่บคักหลายจ้า มันครับ กินมันก็ดีดีเลยเนี่ยลมเบิ่นๆอยู่ไหม ว่าบ่ฮ้อนเนาะ
แม่น
แดดแห้งจ้ะแต่ว่าลมอยู่ ก็เลยบ่ค่อยฮ้อนก็เลยลมดีจ้ะดี
อืม
แม่
โอ้ยสมัคร
มีหาตามสั่งได้ไหมแม่เฮามื้อก็สิได้เป็นตีมาหาตามสั่งอยู่ดอกจ้ะท่านอยู่ไกลเนาะ
มันสิฮ้อบ่ติ
บ่เราต่อเรามีแม่ ตอนแรกมันสิเปิดวันอันวันนังจันทร์วันอังคารอย่างนี้แม่ อื่นนี่ แต่ว่าได้เลื่อนจ้ะโควิด
แม่น
หืม เพราะว่าสายพันธุ์ใหม่บ่แม่เข้าบ้านเฮามา
อืม
แต่เป็นอีก14มื้อจ้านี่คืออยู่โอ๊ย <laughs> อันสิสอบวันนี้ทั้งเรียนทั้งสีนี่แม่ยังสิมาปิดอยู่ นี่มีแม่ก็เยอะหลายเนาะ
อ๋อเอายังลูก เอาแม่เอาตำบักหุ่งให้มั้ย
อยากแต่หมูว่ากิน นี่ก็ถ่ายเสียจ้ะยามเวลาบ่ายๆเนาะก็ถ่ายยามมื้อแลง
โอ้ย แม่กับน้ำ ไหนสมัคร ยังคือมีแต่อันนี้เนาะฝากให้ฟังซิมจักหน่อยๆนะฟังมาให้กินหลายเด้อ
อืม
โอ้ย
อืม
โอ้ผักผักให้น้องได้ไหม
ได้ละ
นี่ก็ยาก ผักกะหล่ำนะ
เอาแล้ว อืมเนี่ยคือยังนี่มีแม่เออนั่นก่อน นี่แม่
หยังมันบุนี่ลูก คันแท้นะมันบอกว่า
ให้เจ้าแม่พัดจูบมามีแม่แซ่บๆแบบนี้วะ
เนาะ
แม่เนี้ยเนื้อหมัก อืม เนี่ยจ้ะสดน้ำมันฮ้อน อิ่มเขาได้แบบวันนี้ยังได้กินเล่นด้วยที่นี่แม่
อ๋อ
มาจ้าเกมกันจ้าอุ้ยลืมชวนตรงนี้แม่ อืม
อืม มันมีปูนไปก็หนีเนาะ
มัน ห้องนี้ปูเพิ่มมาว่าเบิร์ดแล้วบอก ปูห้องไหม
ปูห้าเบิดแล้วลูก
อันนี้ปูเพิ่มจ้าว่ากุ้งสดมันจะมีแบบ ไม่เส้นนะ ครับ โอ้ยมันเป็นสดเป็นแต่แซ่บเลยนี่มา
ลืมเลยจ้ะ
แม่เพิ่นมักเลยเนาะ
แม่นมันก็แซ่บอีหลีเลย มันขม <coughs> โอ๊ย ไอ้ละ
จ้าสำหรับคลิปนี้ก็พอสมควรละจ้ามาคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเป็นใจทางช่องครัวน้องเนยจ้าคลิปนี้ก็มักกดไลค์ถูกใจคุณแซ่เก่าแล้วจ้าจิ้มหน้าจ้าสวัสดีจ้าบ๊ายบาย
สวัสดีจ้าบ๊ายบาย